เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของสินค้าคงเหลือนะคะ เราจะเจาะเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญเท่านั้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูความสำคัญของสินค้าคงเหลือกันเลยนะคะ เขาบอกว่าสินค้านะคะ หรือว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมีความสำคัญต่อกิจการค้ามากนะคะ เพราะว่าสินค้าเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ที่มีมูลค่าเป็นเงินนะคะ สามารถนำไปเปลี่ยนสภาพเป็นเงินสดได้เร็วนะคะ โดยการขายสินค้านั้นออกไปนะคะ ก็คือมีความสำคัญนะคะรองจากเงินสดแล้วก็พวกเงินฝากธนาคารนะคะ หากสินค้าขาดมือนะคะ อาจทำให้กิจการหยุดชะงักได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินักเรียนขายของออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากเนี่ย แล้วสินค้าที่นักเรียนขายอยู่มันขาดหรือว่ามันหมดสต็อกไปก็ทำให้การค้านั้นหยุดชะงักนะคะ ลูกค้าก็ต้องรอนะคะ ส่งผลทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจแบบเกิดการตัดสินใจไม่สั่งซื้อสินค้าของเรายกเลิกสินค้าของเราไปนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะคะ หรือว่าสูญเสียรายได้ที่อาจจะเกิดขึ้นไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาบอกว่าการบันทึกราคาทุนของสินค้านะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็ราคาทุนของสินค้าที่ขายไปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดนะคะ มันก็จะส่งผลกระทบนะคะ ต่องบแสดงผลการดำเนินงาน แล้วก็งบแสดงฐานะการเงินของกิจการนะคะนั่นสิ่งนั้นก็คือนะคะกำไรนะคะ แล้วก็ต้นทุนขายนะคะ มีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับข้อที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดสูงไปนะคะ ต้นทุนขายต่ำนะคะ ส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้นะคะกำไรสุทธิสูงไปนะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าสินค้าคงเหลือนะคะปลายงวดต่ำไปนะคะ ต้นทุนขายนะคะ ส่งผลทำให้ทำไมคะ ส่งผลทำให้กำไรสุทธิต่ำไปนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่3นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดสินค้าคงเหลือต้นงวดสูงไปนะคะ ต้นทุนขายต่ำนะคะกำไรสุทธิก็จะสูงไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่4นะคะ สินค้าคงเหลือต้นงวดต่ำไปนะคะ ต้นทุนขายสูงนะคะ ส่งผลทำให้ทำไม ส่งผลทำให้กำไรสุทธิก็จะต่ำลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถัดไปเลยนะคะ ถัดไปนะคะมันก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่1นะคะ นักเรียนสามารถดู ในหนังสือได้นะคะสำหรับในหนังสือเนี่ย มันก็จะอยู่ในหน้าที่5นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะเขาบอกว่าร้านมีดีนะคะเขามีอะไรดีมาดูกันเขาบอกว่าร้านมีดีนะคะมีสินค้าคงเหลือต้นงวดนะคะ 15,000 บาทนะคะระหว่างปีเนี่ยเขาก็ได้ซื้อสินค้าไปนะคะ 122,000 บาทนะคะมีรายการส่งคืนสินค้านะคะ 4,500 นะคะมียอดขายนะคะสินค้าเนี่ยเท่ากับทั้งสิ้นนะคะ 300,000 บาทนะคะ มีรับคืนนะคะ 6,400 บาทนะคะค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะ 85,000 บาทนะคะมีสินค้านะคะเขาบอกว่าเนี่ยสิ้นงวดนะคะมีสินค้าคงเหลือ 17,000 บาทแต่ อะไร เขาบอกว่าแต่นะคะ ตรวจนับและคำนวณต้นทุนสูงไปนะคะ 3,000 บาทวงที่ 3,000 บาทไว้นะคะ ทำให้สินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะมีราคานะคะ 20,000 บาทนะคะ สิ่งที่เขาให้เราทำนะคะเขาให้เราทำอะไร เขาให้เราแสดงนะคะผลของการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือนะคะ ที่ผิดพลาดแล้วก็มีผลกระทบต่องบกำไรขาดทุนนะคะสำหรับข้อที่2ก็คือเขาให้เราเนี่ยสรุปผลกระทบนะคะของการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เวลาทำนะคะเวลาทำเนี่ยก็คือให้นักเรียนนะคะตีตารางตีแบบฟอร์มแบบของเขาเลยนะคะสำหรับในช่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นในช่องของงบกำไรขาดทุนนะคะ ช่องงบกำไรขาดทุนช่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยรายการค้าต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเป็นรายการค้าที่โจทย์ให้มานะคะ ต่อไปนะคะช่องที่2จะเป็นการคำนวณต้นทุนที่ถูกต้องนะคะคือเป็นต้นทุนที่แท้จริงนะคะ ที่กิจการมีอยู่นะคะต่อไปนะคะอีกช่องก็คือเป็นช่องคำนวณต้นทุนที่สูงไปนะคะซึ่งส่งผลนะคะ มาจากโจทย์ที่เขาบอกมาเมื่อกี้นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเขาทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกนักเรียนตั้งไว้เลยค่ะขายทั้งสิ้นเท่าไหร่ที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้ขายทั้งสิ้นมาเท่าไหร่คะ ก็คือให้มา 300,000 บาทถูกต้องไหม เราก็เอา 300,000 บาทเนี่ยใส่ทั้งสองด้านเลยนะคะใส่ด้านที่ถูกต้องและด้านที่สูงไปนะคะต่อไปนะคะ หากรับคืนสินค้านะคะ ด้านที่ถูกต้องก็คือ 6,400 นะคะสำหรับอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นการคำนวณต้นทุนที่สูงไปนะคะก็คือ 6,400 เหมือนกันนะคะ ต่อไปขายสุทธินะคะขายสุทธิมาจากไหนนะคะ 293,600 บาทนี่มาจากไหน ก็คือเอามาจากนี่เลยค่ะ 300,000 นะคะ ลบกันนะคะ เอามาลบกันนะคะ ด้านนี้ก็ลบกันนะคะ เหมือนกันค่ะ คำนวณเหมือนกัน แล้วมันก็จะออกมาเป็นช่องนี้ ถูกต้องไหม เรียบร้อยนะคะ ต่อไปต้นทุนขายนะคะ ต้นทุนขายมาจากไหนบ้าง ต้นทุนขายอันแรกเลยก็คือสินค้าคงเหลือต้นงวด 15,000 บาท ทั้งสองช่องใส่เหมือนกันนะคะ สินค้าคงเหลือต้นงวดประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือมีซื้อสินค้านะคะที่โจทย์ให้มานะคะ 100,000 นะคะ 22,000 บาท หักกับส่งคืนนะคะ หักก็คือตรงนี้เอามาลบกันนะคะ เอา 122,000 บาทนะคะ ลบกับ 4,500 นะคะ มันก็จะได้เป็นยอดซื้อสุทธินะคะ ก็คือ 17,500 บาทนะคะ มาจาก2อันนี้นะคะ เนี่ย2อันนี้นะคะ ลบกัน ออกยอดมาเป็นตรงนี้นะ สองข้างคิดเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ สินค้าที่มีไว้เพื่อขายนะคะ 132,500 บาท อันนี้มาจากไหน ก็คือมาจากตรงนี้ 15,000 นะคะ บวกกับ10,000 บวกกับ 117,500 บาทนะคะ เอามาบวกกันค่ะ ช่องนี้ก็เหมือนกัน เอามาบวกกันนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นตรงนี้ ต่อไปนะคะ หากสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ สินค้าคงเหลือปลายงวดตรงนี้ดอกจันไว้นิดนึง สินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ก็คือ จะสังเกตว่าสองด้านนี้ ยอดไม่เท่ากันใช่ไหม ยอดไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ด้านที่ถูกต้องก็คือ 17,000 บาทนะคะ ส่วนด้านที่สูงไปก็คือ 20,000 บาทที่โจทย์ให้มาโจทย์บอกว่า คำนวณนะคะ ต้นทุนสูงไป 3,000 บาทถูกต้องไหมดูนะ ดูให้ดีนะ ทีเนี้ย ผลที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดความแตกต่างตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะ ต่อไปต้นทุนขายค่ะ ต้นทุนขายนะคะ ด้านที่ถูกต้องเนี่ยก็คือได้ 115,500 บาท มาจากไหนก็คือมาจากตรงนี้ค่ะ มาจาก 132,500 บาทนะคะ หักกับ 17,000 นะคะ ก็จะออกมาเป็นตรงนี้ ออกมาได้ก็คือ 15,500 บาทนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเห็นยอดไหม 112,500 บาทนะคะ ก็คือมาจากตรงนี้ค่ะ มาจาก 132,500 นะคะ หักกับ 20,000 บาทนะคะ เอามาหักกัน ก็จะออกยอดมาเป็นตรงนี้ ออกยอดก็คือได้ 112,500 บาทนะคะ ต่อไปนะคะกำไรขั้นต้นนะคะกำไรขั้นต้น 178,100 บาทนะคะ มาจากตรงนี้เลยค่ะ มาจาก 293,600 บาทนะคะ เอามาหักกับ 115,500 บาทนะคะ เอามาลบกันนั่นแหละ แล้วก็จะได้เป็นนะคะ 178,100 บาทนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเอา 293,600 บาทนะคะ เอามาลบกับ 112,500 นะคะ ก็จะออกยอดมาเป็นตรงนี้ ออกยอดได้เท่ากับ 181,100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ หักค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็บริหารนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็บริหารเนี่ยได้ก็คือ 85,000 นะคะ ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ ต่อนะคะ หักค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็บริหารนะคะ 85,000 ค่ะ สองข้างนี่เหมือนกันนะคะ ดูนะคะ85,000 นะคะ เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เอา 85,000 นะคะ กับกำไรขั้นต้นเนี่ย เอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันนะคะ ก็คือเอา 178,100 ลบกับ 85,000 นะคะ ก็จะได้มาเป็นกำไรสุทธินะคะ ก็คือเท่าไหร่ 93,100 บาทนะคะ ด้านที่ถูกต้องนะคะ ได้กำไรสุทธิก็คือ 93,100 บาทนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือกำไรสุทธิเนี่ยมาจากนะคะ 181,100 นะคะ เอามาลบกับนะคะ 85,000 นะคะ ด้านนี้ก็จะได้กำไรสุทธิเท่ากับ 96,100 บาทนะคะ 96,100 บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสรุปข้างล่างตารางนะคะ สรุปว่าอะไรก็คือเขาบอกว่าสรุปผลกระทบนะคะ ต่อการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือปลายงวดสูงไปนะคะ 3,000 บาทนะคะทำให้นะคะมีผลกระทบต่อกำไรขาดทุนดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยเขาบอกว่าต้นทุนขายนะคะ ต่ำกว่าความจริงนะคะ 3,000 บาทนะคะ ต้นทุนขายนะคะดูนะเขาบอกว่าต้นทุนขาย เราก็มาดูที่ต้นทุนขายนะคะ ต้นทุนขายเท่าไหร่ ด้านที่ถูกต้อง ก็คือตรงนี้ใช่ไหม115,500 บาทนะคะ นี่แล้วก็เอามาหักกับด้านที่สูงไปค่ะ ด้านที่สูงไปก็คือตรงนี้เลยนะคะ ด้านที่สูงไปนะคะก็คือ 112,500 บาทนะคะ เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ เอามาหักกันนะคะ เอา2ตัวนี้มาลบกันนะคะ เอามาลบกันแล้ว ผลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นผลต่างเท่ากับเท่าไหร่ 3,000 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ดูที่กำไรสุทธิบ้างนะคะ กำไรสุทธิค่ะ สูงกว่าความจริง 3,000 บาทนะคะ ก็ให้เราไปดูที่กำไรสุทธินะคะ กำไรสุทธิตรงไหน กำไรสุทธิคือตรงนี้นะคะ กำไรสุทธิก็คือด้านที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ เวลาลบกันนะคะ นักเรียนจะต้องเอาเลขมากลบเลขน้อยนะคะ ดูกำไรสุทธิ ด้านที่สูงไปก่อนนะคะ 90,000 เปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง ด้านที่สูงไปก็คือ 96,100 บาท ถูกต้องไหมตรงนี้โยงมาเลยจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือ ด้านที่ถูกต้องนะคะ ด้านที่ถูกต้องก็คือ 93,100 บาทค่ะ เอามาใส่นี่เลย ผลต่างที่ได้นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ 3,000 บาทเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูสิ่งที่เราจะต้อง